สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชม มะนาวที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ มะนาวที่ปลูกไว้นี้ก็ออกลูกพวงดกๆเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านมาชมกันนะคะ มะนาวประโยชน์สรรพคุณมากล้น ที่นี่ก็มีการปลูกไว้ ให้ทุกท่านมาชมลูกของเขาเลยนะคะ ลูกที่กำลัง จะโตก็มีอะค่ะ เป็นพวง แล้วก็ลูกเล็กขนาดนี้ก็มีค่ะ พวงนี้จะมีทั้งห้าลูกนะคะ ลักษณะโดดเด่นของมะมะนาวแป้นพิจิตรก็จะมีลักษณะที่โดดเด่น ด้านความดกและก็ลูกที่มีขนาดใหญ่นะคะ ในต้นนี้ก็จะมีหลายรุ่นเลยนะคะ ทั้งรุ่นที่มีลักษณะโตและแล้วก็รุ่นเล็กนะคะ จะมีปะปนกันไป มาลูกฝั่งนี้ จะอยู่ด้านในๆหน่อยนะคะ ฝั่งนู้นข้างในค่ะ มะนาวแป้นพิจิตรเป็นมะนาวที่น่าปลูกไว้ การออกลูกก็จะมีลักษณะที่ดกแล้วก็เป็นพวง วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชม ลูกมะนาวดกๆเลยค่ะ